ไม่ผิดหรอกที่เธอ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ สวัสดีค่ะ พูดคุยกันได้นะ
ไหนวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ไลฟ์ทุกวันไหมครับนี่ แต่ก่อนก็ไลฟ์ทุกวันค่ะ แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งช่วงสอบเลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลย ต่อจากนี้ก็น่าจะไลฟ์ทุกวันอยู่ ไม่ก็แบบ2-3 วัน เนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เหนื่อยนี่จะ ผมตายเลย
สอบเสร็จยังครับ สอบเสร็จแล้วค่ะ เพิ่งเสร็จวันนี้เลย เพิ่งเสร็จวันนี้เลย
โอ้โห
กว่าจะเสร็จ9วิชา วันละ2วันละ1นอนวันละ1ชั่วโมง
โอ้โหมันปิงชัด
เรียนม.อุบลนี่เรียนยากไหมครับ ก็มีวิชาง่ายวิชายากค่ะ รวมๆก็ยากอยู่
มันตายแล้วเนี่ย
แต่ถ้าอ่านหนังสือมันก็ไม่ได้ยาก
ขอ
ทางนี้สอบจนหัวหมุนหมดแล้วครับ <laughs> สู้ๆค่ะ
เอ้าโอ้สองเจอทีมเลยมึง
ที่ทิ้งฉันไปมีเขา มุกหมวย อันนี้เรียก